ครับช่วงใช้ได้ลุงทุ่งนะครับมาเยี่ยมคุณพ่อเพิ่นกับพี่น้องกับคุณแม่เพิ่นทางไอ้ห้วยเม็ก
ติดตาม
คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับซื้อคุณแม่ยังครับ
หวัดดีค่ะ
ซื้อคุณแม่ยังครับ
แม่สวัสดิ์เหมกูลค่ะ
คุณแม่สวัสดิ์บ้านเฮาเอิ้นคุณแม่ยังครับเอิ้นสิเล่น
สวัสดิ์คือเก่า
คุณแม่สวัสดิ์เนาะครับ
จ้ะ
กับคุณพ่อยังครับพ่อ
พ่อพรศักดิ์
คุณพ่อพรศักดิ์
ครับ
เอ้าจัดให้สักเพลงหรือมั้งนี่
ครับ
อาทิตย์ก่อน นะครับ มายามกันว่า ให้ลองทดลองทดสอบใจใช้ไรกับสู้กาแฟของบ่าวบัวเข้าไปให้เพิ่นไว้เป้หนึ่ง นะครับ20 ลิตรนะครับ ยางละฝายางละฝากันน้ำ20 ลิตรฉีดไปแล้ว7-8 มือมายามกัน เป็นไงครับคุณแม่คุณแม่สวัสดิ์ครับ
เขียวงามดีอยู่
ผลงาน จังไรจังไรวะครับแม่
มันงามดีอยู่มากระดกดี
ตอนนั้นมันบ่ดกแต่บอกให้ไหน
บ่จ้ะ
ฮะ
มันปวด
บ่มันกูด
มันกูด
มันกูด
บักพริกเป็นบักกูดสมัยนี้
บ่พริกกูด
ปวดแล้วนั่น
ฮะ
มันปวดในส่วนว่า
โอ้
วันนี้เบิ่งในเสียแล้ว
มึงเนี่ยอาทิตย์เดียว
ครับ
มึงเนี่ยหน่วยเหลี่ยมเนี่ย
บักเขียกับบักดกเลย
มึงเนี่ยหน่วยเหลี่ยมยาบยาบเลยเนี่ยมึงเนี่ยบักเขืออยู่ไหนขออนุญาต
บักเขียกระดก
ดอกทั้งดอกทั้งหน่วย
เต็มทั้งดอกทั้งหน่วย
ครับ อาทิตย์เดียวได้
ได้
ถือว่าได้ผลนะครับ
โอ้ มึงเนี่ยครับ ดอก บักเขือบ่หรอกคนคิงลูก ว่ามันเป็นแต่ดอกบ่แม่นแม่หน่วยก็มีบ่
พุ่น พุ่นมากันพุ่นพุ่น
ครับ
โอ้ย
พุ่น
หน่วย กระดอกกระเดีย
หลาย
มันเป็นบักเขือคืนพลอย
พุ่น
บักเขือคืนพลอย
ครับ
นะ
พุ่น
บางเนี่ย
บักเขือคืน
โอ้ อัศจรรย์อัศจรรย์
หลาย
ฮะตอนนั้นว่ามันสิบ่ได้กินบ่เฮ็ดไหนก็ได้เนี่ย
บ่จ้ะ
ใช่ไหม
มันกูด
มันปวดนะ
มันกูดตะกี้มันกูด
ว้าย มันเนี่ยมัน โอ้มันเนี่ยมันง่างขึ้นมามันครับมีแต่หน่วย
พุ่น พุ่น
มันเนี่ยมันจะหน่วยลาบสาบอยู่หั่นอัศจรรย์เห็นแล้วฉีดไปแค่เจ็ดมื้อ
เก็บเก็บ
เราหันไอ้บักฮุ้งเป็นอะไรแม่หรือบักฮุ้ง
บักฮุ่งก็งามดี
บักฮุ่งกันเลอะอันเนี้ยนี่ตั้งแต่พระท่านฉีดมันสิกูดแบบนี้นะ
กูดคือกัน
จ้ะ
คือท่านว่าบ่ต้องฉีดเบิดเด้อฉีดล่องเบิ้ง
มันกูด
อ๋อคุณพ่อมื้อน่ะว่าให้ฉีดไปครั้งนึง
สินะ นั่น ครับเห็นบ่
ไอ้ฟังไหนบ่ฉีดอ่ะ
ครับนี่ซุ่มนี่
ไหว คนละเรื่องตัวนี้
ครับ
ที่ต่างกันอะไรอันนี้คือเขียวๆนี่คือฉีด
ครับฉีดแล้ว
อ๋ออันนี้คุณพ่อเป็นฉีดให้แล้วฟังนี่ฉีดแล้วฟังนี่อันนี้ฟังที่คนนั้นบ่ได้ฉีด
บ่ทันได้ฉีดครับ
เนี่ยคือผลงานเจ็ดมือว่าติ
ครับ
เจ็ดมือเพิ่นผ่านไปผ่านมาเห็นผลงานโอ้ดีใจนำเพิ่นว่าได้ผลจังซี่เนาะ
ครับ
เราบักทั่วคุณพ่อได้ฉีดบ่ครับ
บักทั่วฉีดไฟพุ่น
ไปได้ครับ
ไฟทั้งนี้ไฟทั้งนี้บ่ทันได้ฉีด
ก็คือ ขึ้นดีป่ะครับ
แต่ว่ามันก็ มันสีดอันเบิ่งบักเขียล่ะมันงามอ่ะ บักเขียทั้งหมด
งามงามงามกว่ากันเลย
มีปลาบักเขือทั้งพุ่นอีก
งามครับงาม
บอกครับแม่โอ้ยเดี๋ยวบ่าวบัวขออนุญาตย่างเบิ่งเนาะแต่ว่าบักพริกนี่เป็นไง
ครับ ครับ
พุ่นอ้อมไปทางนั้น
ฮะ บักพริกนี่ก็เดี๋ยวคือหน่วยเหลื่อมไงยังไง ฮะ
จักแล้ว
หน่วยงามคือคนอ่ะ
เก่าอันนั้นละสีดอ่ะ
น้อยบักหลายเลย
ฮะ
น้อยบักหลายเลย
โอ้ยอัศจรรย์ มึงไงครับ
เก็บดูแล้วดินี่
ฮะ
เก็บไปกินดูแล้ว
ตั้งแต่พอกันนะเก็บไปแล้ว
โอ้ยเก็บดูเทียละ
เก็บไปหลายเทื่อแล้ว
เก็บดูแล้ว จ้ะ
มึงไงหน่วยเป็นกระสะอ่อนนะครับเนาะ
จ้ะ
เป็นตะอ่อนซ่อนนี่ดี คักคักคักดีใจนะคุณแม่
อันน้ำทามันบ่อืดมันงามปวดเลยครับอัน้นี้แหละครับ
ครับ โอ
เขือปลาทางฝุ่นแห้งงาม
มันถือพวก
บอกครับหลังอันนั้นสี่เพิ่นสี่ไปครึ่งนึง
ครับ
เดี๋ยวบ้าบัว
ถือ
ไปทายแป๊บนึง
เวลาถือข้อมูลถือหยังนี่แหละ
อันนี้เป็นผลงาน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุณพ่อพรศักดิ์ของแปลงคุณพ่อพรศักดิ์กับคุณแม่ สวัสดิ์นะครับเป็นบักเขือ นะครับเพิ่นล่องใส่สีดใช้ไล่กับสุกาเฟตมันนะครับหน่วยอัศจรรย์ทั้งหน่วยทั้งดอกนะครับตอนนี้ดอกมาโอ้ เขียว เนี่ยเพิ่นอยากให้มาเบิ่งมาฟังนี่ว่าซั่นอัศจรรย์นี่หลี นะครับดีใจนะครับว่าคำว่าหน่วยเป็นแบบนี้นะครับ กสิได้มากได้หน่วยเนาะโอ้จับดีอีหลีครับผมนะ ครับเขียวเขียวสะอุ่มกลุ่มสบายนะแค่เก็ตมือว่าเถอะเนี่ยคือผลงาน นะครับของใช้ไร่กับสุกาเฟตว่าซั่นนะ มาสรุปงานมาเบิ่งงานกับคุณแม่เพิ่นนะครับเนาะ แนะนำซื้อเป็นทางการอีกทีนึงครับแม่คุณแม่สวัสดิ์นะครับเนาะ
จ้า
อยู่บ้านไหนกันครับแม่
บ้านเนินลาด
บ้านเนินลาด
บ้านหัวดงบ้านนี้แหละ
บ้านหัวดง
สองบ้าน
อ๋ออยู่สองบ้าน
จ้ะ
คนมีหน้าหลายคนมีบ้านหลายจังซั่นล่ะคนมีเงินหลาย <laughs> เรา เมื่อกี้บ่าวบัวผ้าบ่าวบัวยางเบิงหัวเบิงสวนปลูกอะไรก็เนี่ยอะไรเนี่ยก็ นั่นแหละ
ปลูกบักพริกปลูกบักเขือปลูกผัก ปลูกบักถั่ว บักฮุ่ง ปลูกหลายแนวอยู่จ้ะ
เห็นว่ากกก็เลี้ยง
ปลูกกล้วยมันละเลี้ยงกบพร้อม้
โอ ยเห็ดแบบเกษตรผสมผสานเกษตรพ่อเพียงเกษตรตามรอยพ่อเห็ดมัดซุแนว
จ้ะ มีหมดซุแนว
ปลูกทุกอย่างที่กินบ่
จ้ะ
กินทุกอย่างที่ปลูก
กินทุกอย่างที่ปลูกไว้
อ๋อสมัครคักแถบ
บ่ต้องได้ซื้อยาก
พันมาเป็นแม่ค้าแม่ขายพร้อม
จ้ะ
ไปขายของข้างไหนล่ะแม่
ไปนำหมอลำ
เออเป็นหมอลำ
ตำบักหุ่งขายพร้อม
บุ้ยปลูกเอาของเจ้าของนี่นะ
ซื้อแนว แม่น
ไปตำขาย
แม่น
บักพริกก็บ่ได้ซื้อ
บ่
ไว้ บักฮุงก็บ่ได้ซื้อบักเขือบ่ได้ซื้อก็กำไรหมดตัวนี้
<laughs>
คักเรามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบเนี้ยจักปีแล้วครับแม่
บักถั่วก็พร้อม ปลูกมาเรื่อยๆอยู่ทุกปีแต่ว่าปีนี้ปลูกหลาย
ปีนี้ปลูกหลายก็สุปี
ก็จ้ะ
เนี่ยเมื่อกี้เบ้าบัวยางบ่ทันทั่วเลยพื้นที่จักไรก็แม่
ทางใต้ก็สิปลูกข้าวโพดพร้อม
สิปลูกข้าวโพดพร้อม
จ้ะ พื้นที่สิปลูก ซุมปลูก ปลูกจัก 2-3 ไร่นี่ล่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนี่จักไร่ครับแม่
12 ไร่
ปึ๊ก 12 ไร่เฮ็ดผู้เดียวสองคนกับคุณพ่อนี่นะ
จ้า
อ๋อคักอีหลีเราถามว่าหลังจากที่ว่าเบิ่งงานกันมาติดตามงานกันในอาทิตย์หนึ่งให้ที่ว่าเพิ่นใส่ใช้ไร่กับสู้กาแฟของบ่าวบัวขออนุญาตเพื่อนแม่ถือให้แน่ว่าไอ้ตัวนี้ล่ะมื้อนั้นให้กันไอ้อย่างละฝาเนาะ
จ้า
อย่างละฝาน้ำ20 ลิตรฉีดไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเป็นจังไดพอใจบ่ครับผม
ฉีดไปแล้วงามอยู่
ซอยได้บ่ครับแม่
จ้า ได้ดี งาม
เห็นผลงานเราเป็นจังได
จ้า
ส่วนเอาชุดหนึ่งที่ซ่า 500นี่มันแพงบ่เลยเนี่ย
หมากกะดก บ่แพงดอก
ฉีดได้10 ไร่พุ่นนะครับแม่
จ้า
อ่ะครับผมใครจังใดก็ ต้องขอบคุณคุณแม่สวัสดิ์เนาะครับเนาะ
จ้า
กับคุณพ่อ พรศักดิ์
จ้า
ที่เพิ่นให้ใช้ไร่กับบ่าวบัวมายามมาเยี่ยมมารับใส่พี่น้องทางห้วยเม็กเนาะครับเนาะทาง
จ้า
บ้านเนินลาดทางบ้าน
จ้า
หยังก็
หัวดง
บ้านหัวดงนะครับเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนดูดูคนห้วยเม็กเนี่ยดูทั้งดูทั้งมันนะครับเฮ็ดหมดซุแนวเฮ็ดการเกษตรหมดปีนะครับเนาะ
จ้ะ
บ่าวบัวก็ต้องฝากไว้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามงานมาเยี่ยมงานนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับบ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
คุณพ่อยังไงครับพ่อ
คุณพ่อท่องสา
คุณพ่อรักษาอยู่บ้านไหนเนาะ
ครับ อยู่บ้านดอนขมิ้น
บ้านดอนขมิ้นตำบลไหนล่ะพ่อ
ครับ ตำบลศรีสุข
ตำบลศรีสุข
ครับ
อำเภอ
อำเภอกันทละ
กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
พันว่าเป็นอีหยังกับไอ้เจ้าของสวนเพิ่นก็
เป็นพี่น้องกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
พี่น้องกัน กับสวนไผก่อน
กับสวนนายอุทัยพรจันทร์ศรี
เราไปยังไงสวนเพิ่นน่ะ
นี่เด้สวนเพิ่นเพราะว่ามันงาม
ฮะ
ใบมันก็งามต้นดอกมันก็ดกเพิ่นเอามาฉีดเพิ่นฉีดแต่นี่ล่ะ
ใช้ไรสู้กับกาแฟเนี่ยบ่ได้ยินเพิ่นบอกให้ฟังบ่จังได
เพิ่นให้ยินกูเว้าให้ฟังอยู่ว่าโอ้งามดีเด้ยายจานว่า
ว่าจังได ไอ้ขออนุญาตคุณพ่อ พายางไปเบิ่งไอ้เรียนบ่เข้าไปกันเลยครับเดี๋ยวสิไปหาเจ้าของสวนเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิอันไหนล่ะเพิ่นสิอันไหนเนาะ
นี่ เพิ่นฉีดหมดตั้งแต่นี่
อืม
นี่ เทิงบักแตงเทิงบักถั่วเทิงอันบักอือเพิ่น
อือหือ เป็นไง
บักพริกมื้อนี้เพิ่นบ่ฉีดหมดเด้นี่
พูดว่าอยู่ไกลๆกันอยู่ไกลๆกันนี่เลี้ยวเห็นเป็นไงผลงาน
นี่แหละอันเฮียนไหม <laughs> เฮียน
อ๋ออันนี้คุณพ่อ ติดกัน
ติดกันนี่
เป็นพี่น้องกันนี่
ติดพี่น้องกัน
เราเห็นเพิ่นฉีดเราไปยังไงนะผลงาน
เพิ่นมันฉีดผล
7-8 มื้อวันนี้
เพิ่นฉีดมื้อวานหรือก่อนนี่ว่า
เอ้าบ่
มื้อวาน
3 มื้อเท่านั้น
3มื้อ
เป็นไงคักบ่ให้ไหนใครบ่
ไม่ มาเบิ่งใบมันคือเขียวดีแท้หำ
ฮะ
เขียวดีแท้นักเฮ้ยนี่แล้วข้อยได้สูตรใหม่มาว่าซั่น
ครับ เอ้าพนักงานบอกบ่ อ่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นเนาะครับ
ได้สูตรใหม่มาว่าซั่นนี่ เจ้าเฮ็ดคือข้อยว่ายาใหม่ว่าซั่น
ได้ชุดไหมยาไหม ยาบ่บัวนะมั้ง
จักเป็นบ่าว่าบัวมั้งจั่งใด